สวัสดีครับ วันนี้จะมา แนะนำการเล่นเพลง ชื่อเพลงว่ากรรมของป้าง นครินทร์นะฮะ ก็คอร์ดจะมีง่ายๆครับผมจะมีคอร์ด C นะครับ C แล้วก็คอร์ด A minor คอร์ด D minor แล้วก็คอร์ด G แล้วก็จะมีคอร์ด F นะฮะ จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมทั้งเพลงก็จะใช้อยู่แค่ประมาณนี้ครับวนไปวนมา ก็ส่วนเนื้อหาในเพลงนั้นก็จะเปลี่ยนคอร์ดตามที่ผมเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะครับครับสำหรับท่อน intro นะฮะก็จะมีคอร์ดทั้งหมดด้วยกันก็จะมีคอร์ด C นะฮะ คอร์ด A minor คอร์ด D minor แล้วก็คอร์ด G นะครับผม ก็ยังไงเดี๋ยว ลองฝึกเล่นตามผมเล่นให้ดูเลยนะครับผมเล่นคอร์ดง่ายๆนะครับ ส่วนจังหวะการตีคอร์ดนะครับจังหวะการตีคอร์ดผมจะใช้การตีคอร์ดส่วนมากในเพลงนี้จะเป็นสี่ห้องนะฮะ ก็คือจะเป็นจังหวะลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับผม เดี๋ยวยังไงอ่าลองมาฟังเต็มเพลงกันดูนะครับผม one two three four ที่รัก มีอะไรในใจหรือเปล่า ทำให้เธอดูซึมเศร้าเมื่อลอยไม่ค่อยพูดจา ทั้งทั้งที่ตัวฉัน ก็ไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะ เธอมากลายเป็นเย็นชาหรืออะไรทำให้ใจเธอเปลี่ยน แปลกไป อยู่ดีๆก็บอกเราต่างกันมากบางทีก็บอกเรายากเกินจะเข้าใจ เธอรู้ไหมฉันก็เคยใช้คำเหล่านี้ เพราะฉันเคยทิ้งใคร นอกใจเขามาหาเธอ เขาก็ต้องเจอกับความเย็นชาจากฉัน วันนี้เธอเธอมีอาการเหมือนฉันวันนั้น ทำให้รู้ได้ทันที ว่าเธอนั้นมีใคร ปิดบังไว้เธอนอกใจ เวรกรรมทำไมมาเร็วอย่างนี้